สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับต่ายนะคะ วันนี้วันที่ 4 นะคะ ต่ายก็จะมาบันทึกนะคะสำหรับโควิดนั่นเองนะคะ 2021 แล้วนะคะ ก็รับกันไปตั้งแต่ต้นปีเลยนั่นเองนะคะ หนักพอสมควรนะคะสำหรับจังหวัดระยองของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรก็มีคำสั่งว่าจะล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์นั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่างจังหวัดระยองก็ยังไม่ได้ล็อกดาวน์นั่นเองนะคะ ก็แต่ว่าเขาแจ้งว่าจะควบคุมสถานการณ์ให้เข้มงวดกว่านี้นั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เราก็ดูแลตัวเองกันละกันเนาะก็อย่างวิธีการระวังนะคะสำหรับตัวต่ายเองนะคะ ก็1ไม่ออกไปไหนนะคะ ไม่ออกไปไหนโดยที่แบบว่าเจอผู้คนมากมายนั่นเองนะคะ ก็ลดการออกนั่นเองนะคะ อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ถ้าออกไปก็ใส่แมสนะคะ พกเจลหรือแอลกอฮอล์ไว้ฉีดมือไว้ล้างมือตลอดนะคะ ก็คือใส่แมสอย่างชัดเจนนะคะ หรือจะใส่เฟซชิลด์ด้วยก็ได้นะคะ แต่อย่างตัวต่ายเองแล้วว่าก็อยู่บ้านดีกว่านะคะ เพราะว่า ถ้าจะออกไปมันก็เสี่ยง เพราะเราตอนนี้คืออย่าง ระยองเนี่ย ไทม์ไลน์ยังไม่ได้ชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องระวังตัวเรา อันดับหนึ่งอยู่แล้ว <laughs> นั่นเองนะคะ เพราะว่าคือหนึ่งถ้าเราไปมัวแต่ไปเครียดนะคะในเรื่องไทม์ไลน์ของคนอื่น แล้วก็ลดการระวังของตัวเองนะคะ มันก็จะทำให้เราติดได้นั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็ ดูแลตัวเองนะคะหนึ่งคืออันดับแรกเลยที่เราจะต้องคิดคือดูแลตัวเอง การ์ดอย่าตกนะคะ